สวัสดีค่ะ คลิปนี้มานำเสนอคำแล้วก็วลีภาษาญี่ปุ่นน่ารู้อีกเช่นเคยนะคะ ชินิโซ รู้สึกจะเป็นจะตาย โอนาคาซุいて死にそう หิวข้าวจะเป็นจะตาย ตัดคำช่วยกะออกได้ค่ะในภาษาพูด 今週はもう死にそうに忙しい สัปดาห์นี้ยุ่งแทบจะเป็นจะตาย お腹が空きすぎて馬でも食べられるほどだ หิวข้าวมากจนแทบจะกินม้าได้อยู่แล้วนะ また頑張ろう มาพยายามกันใหม่นะ 今日は残念だったけど明日からまた頑張ろう วันนี้น่าเสียดาย แต่ว่าตั้งแต่วันพรุ่งนี้มาพยายามกันใหม่นะ また頑張ればいい มาพยายามกันใหม่ก็ได้นะ また頑張りましょう มาพยายามกันใหม่อีกเถอะนะ また頑張ります จะพยายามอีก 初耳 เพิ่งได้ยินครั้งแรก 来月引っ越すって話したっけ ได้พูดไหมว่าเดือนหน้าจะย้ายบ้านนะ いや、初耳だよ。どこに引っ越すの？ไม่นะ เพิ่งได้ยินครั้งแรกนี่แหละ แล้วจะย้ายไปที่ไหนหรอ ฝึกพูดทุกวันแล้วจะเก่งขึ้นนะคะ